สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับ แซมมี Corolla Altis มาแนะนำหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาเราๆครับ สามแสนถ้วนครับ จัดไปครับ สามแสนถ้วนนะ ซื้อสดไม่มี VAT เลยนะ ราคานี้นะ สามแสนถ้วนนะ นี่ เครื่องพันหกนะครับ รุ่น G นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ ภายในสีครีมนะครับ เบาะหนังนะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของการเก็บชิ้นงานที่มีการแกะมาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือในส่วนของฝากระโปรงหน้าแค่นั้นนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ นี่นะมีการขยับนะครับ แต่ว่าในส่วนของแก้มก็ดี หรือว่าคานเนี่ยเดิมหมดนะครับผมแซมแจ้งนิดนึงก่อนครับ ในส่วนของฝากระโปรงที่ขยับเนี่ย ฝายังเป็นฝาเดิมของโตโยต้าแท้จากโรงงานนะครับ ที่มันขยับก็อาจจะเกิดจากริ้วรอย หรือมีอะไรตกใส่ หรือสะเก็ดหินดีดนะ ในการเก็บงานเนี่ย อันนี้ในมุมมองแซมนะ มันไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่หรือที่สำคัญนะครับสำหรับแซมนะ ถ้ามันเกิดมันเข้าโครงสร้างเนี่ยโอเค แยกย้ายนะครับ แต่เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้เราจะไม่เลือกรถคันนี้เนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าในนี้ในมุมมองของแซมส่วนตัวนะ ต้องแจ้งก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ที่แบบไม่ขยับทั้งคันเลยเนี่ยไม่ว่ากันเลยนะครับ เพียงแต่แซมแค่แค่แชร์ในมุมมองของแซมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากที่จะขายต้องอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ไม่ชอบไม่ถูกใจไม่เป็นไรเลยปล่อยผ่านได้นะครับ นี่นี่ฝาของเขาเดิม รอยอาร์คซิลเลอร์อะไรต่างๆ ก็เดิมๆอยู่นะครับ สติกเกอร์อะไรก็เดิมนะครับเนี่ยโลโก้โตโยต้านะครับเนี่ยเห็นไหมที่แซมบอกแก้มถ้ามันเข้าโครงสร้างเนี่ย ตรงเนี้ยเออว่ากันไม่เอาเลยได้เลยนะครับ เนี่ยเดิมเห็นไหมถ้ามันมีรอยชงรอยเชื่อมเปลี่ยนคานมาเนี่ยโอเคนะ สาม แอล ชัดเจนนะครับเนี่ยเดิมๆรูกลมๆคมๆนะเนี่ยดูหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับเนี่ยหม้อน้ำเดิมรอยเนี่ยเดิมๆนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยหัวน็อตดำสนิทนะเนี่ย สาม อาร์ เห็นไหมเนี่ยดูเดิมๆนะครับ แก้มเดิมนะครับ ดูซอกเซอร์ข้างในเห็นไหมเดิมเนี่ยถ้ามันโดนมามีรอยเชื่อมตรงคานเคิร์นเนี่ยโอเค ปล่อยผ่านเลยนะ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ชอบใครชอบมันนะ ไม่ว่ากันเลยนะครับอืม อ่ะเนี่ย นี่นะ สามแสนถ้วนจัดไปนะครับราคาเราๆนะครับสามแสนถ้วนนะ ยางดันลอปนะครับผมปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ภาษีเดี๋ยวต่อให้นะเดี๋ยวต่อให้ขาดละเดี๋ยวต่อให้ปีหกเก้าเลย ดูภายในเดี๋ยวสปองสปาให้ นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดลูกนะครับภายในสีครีมคอนโซลสีครีมแก้มเดิมๆนะครับ ดูเห็นไหมดึงมาเห็นไหมเดิม เนี่ย เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ เก็บก่อน ซอกอะไรต่างๆก็สวยงามเห็นไหม เนี่ยเดิมนะครับไม่ได้เกิดอุบัติเหตุไม่เคยแกะในส่วนของประตูมานะครับ นี่ ปีสิบเจ็ดนะครับ April ปีสองพันสิบเจ็ดขอดูสำเนาเล่มหน่อย นี่นะครับสองพันสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ แปดเก้าศูนย์สี่อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม นะครับเลขตัวถังลงท้าย สี่ห้าหกเก้าสองแปดหก สี่ห้าหก เก้าสองแปดหกนะครับเดิมๆนะเดิมๆอืม อืมอยู่ เดี๋ยวสปงสปาให้นะครับรับรองว่าหล่อปิ๊งนะครับไม่ต้องห่วงนะ ยาง ใช้ได้อีกประมาณปีหนึ่งเนาะ หนึ่งจุดหก จี ท็อปสุดนะครับ นี่ หนึ่งจุดหก จี นะ อ่ะให้ดูท้ายหน่อยเนี่ยท้ายเขาสวยงามเลยเห็นไหม เนี่ยน็อตเนิร์ดสวยนะครับ ยาแนวยาแนวเนี่ยเห็นไหมเล็บจิกไปเนี่ย ชัดเจนนะเนี่ยดูรางน้ำเนี่ยเห็นไหม สันขอบตะเข็บนะคมกริบเลย รอยอาร์คสองจุดนะครับอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมรอยอาร์คสองจุดเช่นกันไล่มา เนี่ย จิกไปเลยเห็นไหมเนี่ยเดิม ฝาท้ายไม่ขยับ โครงสร้างด้านในเดิมๆเห็นไหมโครงสร้างด้านในเดิมๆอ่ะดูนี่ หลุมล้อไหลต้องเป็นสีนี้นะครับสีด้านๆนี้คือเดิมๆนะครับครีมนมแบบนี้เดิมๆเดิมเห็นไหม เดิมนะครับเดิมท้ายเดิมนะ เดิมๆ อ่ะไล่มา เห็นไหม ชัดเจนนะครับยาแนว ชัดเจนเลยนะ อืม อันนี้คือเรายังไม่ได้มีการฟอกเบาะนะครับมันก็เลยจะดูยังเลอะๆอยู่นะครับ ดูแก้มด้านนี้เนี่ย สวยงามนะครับ เซ็นทรัลล็อกอะไรต่างๆนะครับกระจกอัตโนมัติเฉพาะบานคนขับนะครับ เห็นไหมดู โครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมนะครับ อ่ะดู เนี่ยนะครับ เนี่ยสวยงามประตูไม่เคยถอดนะครับเห็นไหม ไม่ได้ถอดนะสติกเกอร์อะไรอยู่ไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆนะ เลขไมล์นะครับคันนี้อาจจะเข้มนิดนึงเนาะ แสนแปดหมื่นสองพันนะครับแต่ว่าเข้าศูนย์ตามระยะนะเนี่ย เลยมาแล้ว พันโลนะต้องเข้าแล้วล่ะเนี่ยจากอะไรเนี่ยโตโยต้านนท์นี่นะ แอร์แบ็กแอร์แบ็กก็มาตรฐานนะกุญแจ คันนี้รีโมทหนึ่งชุดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับแอร์ก็มาตรฐานนะครับวันนี้ อันนี้ก็ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับตัวนี้ มาตรฐานเลยนะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวในส่วนภายในเดี๋ยวแซมสปาฟอกบงฟอกเบาะให้นะครับไม่ต้องห่วง นะครับ นี่ ใครหาอัลติสราคาเล้าๆอยู่นะครับแนะนำคันนี้นะก็จะมีในส่วนของแค่ฝากระโปรงด้านหน้าเนาะที่แซมบอกแล้วว่าไม่ใช่สาระสำคัญที่จะ ไม่ได้เลือกรถนะครับสำหรับแซมนะแต่ถ้าเบิดมันเข้าโครงสร้างโอเคปล่อยผ่านเลยนะแล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับ แซมแค่มาแชร์เฉยๆนะสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สามแสน บาทถ้วนจัดไปนะครับราคาเล้าๆไปเลยนะใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ จะส่งรูปภาพอะไรเพิ่มเติมให้เลยนะครับผม แซมฝากอัลติสไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม